กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ดิฉันนะคะนำภาพคุณแม่ปราณีอุ่นพรหมซึ่งเป็นมารดาของท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีกำลังเผาข้าวหลามมาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะปัจจุบันข้าวหลามบ้านอาฮามมีคุณค่าทางเศรษฐกิจสูงมากและกลายเป็นอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมทั้งในระดับชุมชนหมู่บ้านอาฮามตำบลท่าวังผาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านกระบวนการผลิตและการจำหน่ายข้าวหลามเชื่อมโยงภาคส่วนต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมที่สำคัญได้แก่ประชากรในครอบครัวและชุมชนที่เป็นผู้ผลิตข้าวหลามและผู้ผลิตวัตถุดิบที่เกี่ยวเนื่องมีงานทำและมีรายได้เลี้ยงชีพตลอดปีและพบว่าเริ่มมีปัญหาในเรื่องความขาดแคลนไม้ไผ่ข้าวหลามที่หายากและราคาสูงขึ้นเนื่องจากต้องซื้อจากกลุ่มผู้ตัดไม้ไผ่จากป่าธรรมชาติไกลจากชุมชนเท่านั้นผู้ศึกษานำเสนอแนวทางในการจัดการเศรษฐกิจชุมชนข้าวหลามบ้านอาฮาม 4 ประเด็นคือ 1. รณรงค์ให้มีการปลูกสวนป่าไผ่ข้าวหลามในพื้นที่ชุมชนบ้านอาฮามและพื้นที่ใกล้เคียงและลดการใช้ไม้ไผ่จากป่าธรรมชาติลงโดยเร็ว 2. สร้างความตระหนักเรื่องการรักษาคุณภาพของสินค้าข้าวหลามทั้งในฐานะอาหารที่สะอาดอร่อย ถูกอนามัยและในฐานะที่เป็นอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชุมชนและจังหวัดน่าน 3. องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องมีส่วนร่วมสำคัญในการจัดทำโครงการปลูกป่าสวนไผ่ข้าวหลามและการรักษาคุณภาพและภาพลักษณ์สินค้าให้ยั่งยืน 4. จัดการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมตามเส้นทางในหมู่บ้านข้าวหลามและพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง ผู้เขียนโดยคุณเปลวเทียนเจษฎาชัยยุทธค่ะ ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ การทำข้าวหลามก็คือรักษาภูมิปัญญาของชาวบ้าน และข้าวหลามแบบนี้นะคะ อร่อยได้คุณค่าทางโภชนาการอย่างดีนะคะ เป็นอาหารจากธรรมชาติจากภูมิปัญญาชาวบ้าน คุณแม่ของท่านเจ้าคุณพระนะคะ ท่านช่างแบบว่าเรียบง่ายนะคะ เป็นชาวบ้านที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ดิฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมท่านเจ้าคุณนะคะ ถึงเข้าใจเข้าถึงประชาชนชาวบ้านอย่างเราๆค่ะถ้ามีโอกาสนะคะ ตุ๊กซ่าจะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดน่านนะคะ และไปที่บ้านอาฮามไปชิมข้าวหลามนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนและจะพาไปเยี่ยมชมบ้านท่านเจ้าคุณด้วยนะคะ คิดว่าถ้ามีโอกาสนะคะ ตุ๊กซ่าจะไปแน่นอนเลยค่ะ ทุกคนค่ะ คิดถึงท่านเจ้าคุณนะคะ ท่านเจ้าคุณสบายดีค่ะ เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ออกสื่อเท่านั้น ตุ๊กซ่าก็รออยู่เหมือนกับทุกคนนะคะ อยากเห็นท่านเหลือเกินนะคะ นางฟ้าของชาวบ้านนะคะ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี คิดถึงเหลือเกินนะเจ้าคะ หากท่านเจ้าคุณได้มาดูช่องของตุ๊กซ่านะคะ อยากจะฝากบอกว่าเป็นกำลังใจให้ท่านเจ้าคุณเสมอนะคะ ไม่ว่าเจ้าคุณจะอยู่ในฐานะใดๆนะคะ พวกเรานะคะ ช่องกาญจนาวดีตุ๊กซ่ามหาเศรษฐีและแฟนเพจนะคะ รวมถึงคนรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี พวกเรารักท่านเจ้าคุณเสมอค่ะ และท่านเจ้าคุณจะอยู่ในหัวใจของพวกเราตลอดไป รักเสมอ อยากจะเจอเหลือเกิน ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุ้มครองให้ท่านเจ้าคุณมีความสุขนะคะ